เอาถือเอาเนื้อไปให้มันถึงตัวอื่น ให้กลุ่มอื่นทีนี้น่ะ
ให้กลุ่มนี้มา
จะให้กลุ่มไหนนะรู้นะ
นู้น
ไปเลือกเอาตัวน่ารักน่ารักน่ะ
อ๋อกินหมดไว้เหรอ
โอ้กระเบิงเนี่ยพอกระได จากตู อุ้ยน่ารักจังเลยพ่อมันยกขา
อืม
เอาเนี่ยมันตัวเยอะๆนะมามามาแม่บอกอย่าเพิ่งไปจับนะ
พี่ลินจะจับมาลูก
บอกบอกว่าซื้อเขามาเห็นตัว
มา
อ๋อสวน
กระต่าย
ไปแล้วไปแล้ว
กระต่าย สวนกระต่ายตัวนี้
กระต่าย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 
สวนกระต่ายนะครับที่นี่สวนกระต่าย
โอ้กัดอันนี้ฮอนมากูด่ะแย่งกัน
แย่งเอา
มันแย่งกันกับเป็น
พี่น้องมาเบิ่งกระต่ายแย่งกันกินอาหาร
มันหิวแล้วมันหลายตัวคนแถวละหัน
อืม
มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้ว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 เออ
เอาอยู่ไหมล่ะให้ป๊าป๊า
ไปพอแล้วพอแล้ว
เอาไปคลิปไปได้
รูปมันไหมเอาเอาไม้รูปมันไหมรูปดักมันไหมแล้วมันมาอีกแล้วนั่นน่ะ
ให้เป็นคลิปสั้นไว้บ่ยาย เจ้าไม่ต้องไปตัดเนี่ยถ่ายคลิปสั้นไว้เลย
มันกระโดดมาทำไม
มันโดดหลบกันเหรอ
มาให้อาหารกระต่ายกันค่ะทุกคน มองรู้พี่น้องดังมายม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  กินไม่อิ่มเลย
โอ้ยมัน
มีหลายตัวด้วยเด้อ
ยายรูปหัวมันยาย เออเห็นปะ
อ๋อ มากกว่ามันบ่ มักเอาใจ
เด้นั่นบอตัวเนี้ยยุ่ยมาแล้วเพราะ
เอาแต่อุ้มยุงน่ะเหรอ
นั่น
อ้าวจะรีระวังนะลูก
ไปไปมียุงด้วยลูกไป
ระวังด้วยระวังด้วย
บอยุงบ้านค่ะเราตัวบักใหญ่ข่อยบอกนะ
นั่นแหละมาตอมกัดแม่สิ
มันก็เห็นไงติ
เออ
มันถือกินอันนี้มันมาเนี่ยอ่ะยุ่งนะ
กินอัพกินอัพเมียวกระต่าย
อืม
ไปเก็บออกมาให้เขา
เอาเก็บยังเดี๋ยวจะมาเก็บเอาเอง
บอละเขาให้เก็บใส่อันนี้ไว้ให้เขา
ไปฮะไปพอละ แค่พอหอมปากหอมคอออกข้างในไปเนี่ย
เก่า
นี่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 
นี่นี่
ทางนี้อ่ะพุด ทางออก
กระต่าย
เพื่อนบอ
น่ารักมากเลยอ่ะ
<laughs>